ครับสวัสดีครับ วันนี้ตั้งชื่อหัวข้อว่าล้อเทพ วันนี้คุณโจ้จัดหนักจริงๆนะฮะโอ้โหเรียกว่าเทพทุกตัวนะครับคุณโจ้เบนไปได้เลยครับเดี๋ยวเราไปเจอกับล้ออัลพาร์ดก่อนคือเอาง่ายๆเลยรถนำเข้าทุกรุ่นนะครับล้อพวกนี้แล้วก็เป็นล้อแท้นะครับมาจากญี่ปุ่น แล้วก็รถแต่ละคันเนี่ย3 4 5จนถึง6 7 ล้านอ่ะเริ่มต้นเลยครับผมนะฮะอัลพาร์ดเวลไฟตัวล่าสุดนะครับที่ยังเป็น5รู114ถ้าเกิดมันเป็นตัวโฉม
ครับ
2024-25 เนี่ยมันใส่กันไม่ได้แล้วมันเป็น5รู120 นะครับล้อกลับกลายเป็นไม่ค่อยมีประโยชน์ถ้าเป็นตัวนี้มีประโยชน์นะฮะเกลือแร่และวิตามินนะครับล้อขอบ18อัลพาร์ดนะฮะเรามียางครบมี4ล้อพร้อมยางสภาพป้ายแดงนะครับต่อไปเป็นอัลพาร์ดเวลไฟรุ่นก่อนโฉมตัวล่าสุดนะครับผมก็เป็นขอบ18เหมือนกัน5รู114ใส่ได้กับอัลพาร์ดแคมรี่เอสติมาอินโนวาแฮริเออร์เล็กซัสพวกนี้ใส่ได้หมดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็จะเป็นตัวนี้เป็นอัลพาร์ดเวลไฟอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นพิเศษเหมือนกันนะครับแต่มันจะเป็นโฉมก่อนปัจจุบันขอบ18เหมือนกันนะครับนะฮะก็ไปอย่างรวดเร็วนะครับตัวนี้สวยส่วนตัวผมชอบลาย5กันคู่นะครับสี hyper ด้วยอัลพาร์ดเหมือนกันนะครับแต่เป็นตัวโฉมก่อนปัจจุบันนะครับแล้วก็ตามมาด้วยแฮริเออร์ขอบ18ลาย5ก้านก็ดูเป็นกระบะดีนะฮะพวกรีโววีโก้เนี่ยก็ดูไว้ก็ดีตัวนี้ราคาถูกที่สุดในบรรดาล้อที่เรานำมาโชว์นะครับแล้วก็จะมีแฮริเออร์ตัว Minor Change นะฮะลายประมาณ7ก้านคู่นะฮะสวยสีสันสวยงามตัวต่อไปครับผมนี่เลยนะฮะเราเพิ่งไปขโมยมาจากรถนายกเศรษฐาไม่ใช่นะครับล้อเล่นนะท่านผู้ชมนะเป็น รถเล็กซัสรู้สึกว่านายกเศรษฐาซื้อเป็นคันแรกในประเทศไทย
ครับ
คันหนึ่งรู้สึกจะ6ล้านหรืออะไรผมจำไม่ได้สรรพากรไปตรวจนายกเองนะว่าเขารวยมาจากไหนนะอันนี้ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไปขโมยเข้ามาล้อเล่นครับนะฮะเล็กซัสนะครับผมพูดเล่นเนี่ยแต่ว่ารถราคาเอาจริงนะบอกเลยมีชุดเดียวแล้วก็เล็กซัสเหมือนกันตัวนี้จะเป็นใส่รถสปอร์ตมันเป็นรถสปอร์ตอะไร IF ของเขาอะนะครับเป็นขอบ18นะฮะผมตัวนี้ก็สวยใส่แคมรี่ก็ได้สวยมากๆนะครับสี hyper แล้วก็จบสุดท้ายด้วยตัวอัลพาร์ดรุ่นพิเศษขอบ17ตัวนี้ถึงแม้จะเป็นขอบที่17ก็ตามแต่ว่าลวดลายของเขาไม่แพ้ขอบ18นะครับ
ครับ
ยังไงสนใจติดต่อสอบถามเรามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 089 811 8650 089 811 8650 นะฮะวงเล็บอย่าลืม บอกเลยนะว่ามาจากคลิปล้อเทพนะครับคลิปนี้เทพจริงๆนะฮะต่างจังหวัดจัดส่งให้ล้อเก่าเรารับเทิร์นบัตรเครดิตเราก็รับด้วยเพราะว่าล้อพวกนี้ยอมรับว่ามีราคานิดนึงจะผ่อน10 เดือนผ่านบัตรเครดิตก็ยินดีนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ